ประธานเฟอร์รารี่ค่ะ ออกมาตำหนิชาร์ล เลอแคร์และลูอิส แฮมิลตันให้พูดน้อยลงและโฟกัสกับการขับเฟอร์รารี่เจอแรงสั่นสะเทือนหลังผลงานน่าผิดหวังในศึกเซาเปาโลกลางปี เมื่อนักขับทั้งชาร์ล เลอแคร์และลูอิส แฮมิลตันต้องออกจากการแข่งขันทั้งคู่ทำให้ทีมค่ะหล่นจากอันดับสองลงมาอยู่อันดับสี่บนตารางคะแนนประเภททีมผู้สร้างโดยจอห์นเอลแคนค่ะประธานเฟอร์รารี่ออกมาให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตอิตาลีว่านักขับของทีมควรโฟกัสกับการขับให้มากขึ้นและพูดให้น้อยลงพร้อมย้ำว่าความสำเร็จในการคว้าแชมป์โลกประเภทเอนดูรานที่บาเลนพิสูจน์แล้วว่าเมื่อเฟอร์รารี่เป็นหนึ่งเดียวกันทุกคนร่วมมือกันทีมสามารถสร้างชัยชนะได้จริงเอลแคนยอมรับว่าสนามที่บราซิลถือเป็นความผิดหวังครั้งใหญ่ค่ะแม้ทีมช่างและวิศวกรทำผลงานได้ยอดเยี่ยมแต่บางส่วนของทีมยังไม่ถึงระดับที่ควรเป็นและสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือการร่วมมือกันเพื่อกลับมาทวงอันดับสองให้ได้ในสามสนามสุดท้ายของฤดูกาลด้านท่านเซอร์ลูอิสค่ะกล่าวหลังจบการแข่งขันว่ามันเหมือนฝันร้ายเลยแต่ผมจะลุกขึ้นใหม่และกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมในเลสหน้าศึกชิงอันดับสองประเภททีมผู้สร้างยังคงดุเดือดเหลือช่องว่างเพียงสามสิบหกคะแนนค่ะระหว่าง Mercedes Red Bull และ Ferrari ติดตามการถ่ายทอดสด เอฟ วัน ได้ทาง beIN Sport ผ่านทาง True Vision และ beIN Sport Connect ค่ะ
ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา WE Motorsport